เมืองเลยของดีดาตื่นท้องที่เป็นคลื่นทะเลภูเขา อากาศหนาวสุดในสยามมีหมอกและน้ำตั้งสามฤดู
แล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายออกจอแป๊บ
ถิ่นนี้มีมากคำหวานสาวก็ขาวลูกสาวก็สวยภาษาเลยละเว้ามวนดีด้วยภาษาเลยละเว้ามวนดีด้วยบ้านเมืองวิวสวยคนด้วยน้ำใจ
พี่เดี๋ยวก็ถ่ายออกจอไหนคนนี้
เบียดขวาเบียดขวานิดนึงครับเบียด
มองเที่ยวก็คือภูกระดึงสะกันดังตึงงามมาเทอาวา
ครับได้ครับเดี๋ยว ครับ
คนมาเที่ยวกันล่าจนนะอังโออาญามากลางเต็นถึงเข้าภูหลวงคนก็ขึ้นกันจังและเป็นสายยังเลื่อนหมื่นเลื่อนแสนงามไรหายเป็นว่าเมืองเมนงามไรหายเป็นว่าเมืองเมนคนจังเห็นแล้วมาเบิ่งแย่งกัน ก็ยังว่าโน
เดี๋ยวขานะ
ขอปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับขอเสียงปรบมือพี่น้องชาวจังหวัดเลยครับ
จอไหมขอนิด ออกจอครับออกจอ พี่ถ่ายออกจอไหนเดี๋ยวผมลงไปปล่อยผม ปล่อยผมปล่อยผม เดี๋ยวผมลงไปครับ เดี๋ยวลงไปลงไปครับ โอ้ครับ ก็ถ่ายออกจอครับ ถ่ายออกจอพี่เดี๋ยวผมลงไป ถ่ายออกจอนะครับ ถ่ายออกจอนะครับ ออกจอครับออกจอข้างในครับ ออกจอข้างในอยู่
ถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับ ถอยครับถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับ หน้าเดินครับหน้าเดินนะครับ
ครับครับ
ข่าวเดินนะข่าวเดิน ข่าวเดินครับ
ใครออกจออยู่พี่ข้างในมันเจอใครออกจออยู่ ออกจอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง คนดูเยอะคนดูเยอะ จอบุ้มอยู่ข้างในนะ เนี่ยผมอยู่แถวนี้ โอเคประมาณนี้
เอาค่อยๆถอนนะครับค่อยๆถอยนะครับ
ต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรี จังหวัดครับชาวจังหวัดเลยครับ
มาอยู่แผงเดียวกันอยู่แผงกันกับตำรวจเนี่ยรถอยู่ข้างหลัง อยู่แผงเดียวกัน
ไปครับพี่ครับ
ท่านนายก
พี่น้องชาวจังหวัดเลยรักท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือเปล่าครับ
อนุญาตนะพี่ครับ เพราะว่าออกจอตลอดเลยผม โทษครับพี่โทษพี่
พี่น้องชาวจังหวัดเลยปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีของเราหน่อยครับ ครับพี่น้องชาวจังหวัดเลยช่วยปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยครับ
ไป
ท่านนายกเราหน่อยค่อยๆจับค่อยๆจับจะได้อยู่นานๆ พี่น้องครับ ค่อยๆจับนะครับ ทำงานเพื่อคนไทยทั้งประเทศครับพี่น้องครับ
ยาวครับยาวครับยาว นักข่าวยาว
ปรบมือต้อนรับให้ท่านนายกรัฐมนตรีขวัญใจของเราหน่อยครับ
อันนี้ออกจอครับอันนี้ออกจอ
ภาพออกจออยู่ภาพออกจออยู่
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาเยี่ยมพี่น้องชาวจังหวัดเลย
อนุญาตพี่อนุญาต จอตลอด
ครับขออนุญาตนะครับภาพขึ้นจออยู่นะครับ
รักท่านนายกถนอมท่านนายกนะครับค่อยๆจับนะครับ
วันนี้นะครับ 90% มีแต่สตรีนะครับที่มาต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรี
ปรบมือดังๆครับพี่น้องครับปรบมือดังๆครับ
ตบดังๆครับตบดังๆนานๆครับนานๆแสดงพลังว่าพี่น้องชาวจังหวัดเลยรักท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ ปรบมือดังๆครับพี่น้องครับปรบมือดังๆครับ นายกรัฐมนตรีขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศครับพี่น้องครับ ปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ
เปิดทางเลยครับเปิดเลยครับเปิดเลยครับ
ปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนคณะท่านนายกรัฐมนตรีคณะท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เคารพอย่างสูงยิ่งครับกับผมสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญาผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ประชาชนชาวจังหวัดเลยขอ ชาวจังหวัดเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในโอกาสนี้ครับ ผมขออนุญาต กราบเรียนเชิญ คณะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคณะท่านรัฐมนตรีปรีชาเนกวิสุทธิ์ในฐานะ รัฐมนตรีและในฐานะสสจังหวัดเลยได้กรุณาเป็นผู้แนะนำท่านผู้มีเกียรติและต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับรัฐมนตรีปรีชาขวัญใจจังหวัดเลยนะครับ
ขอกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้นะครับชาวจังหวัดเลยนะครับ ให้ผมนั้นนะครับมาเป็นตัวแทนในการต้อนรับท่านถือได้ว่า
นู้นแต่ไปที่นู้นนู้นไปที่นู้น
การรณรงค์หาเสียง พระท่านฝากผมนะครับมาบอกพี่น้องประชาชนว่าถ้าชาวจังหวัดเลยให้กับพรรคเพื่อไทยยกจังหวัดพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นนายกแล้วจะมากราบขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดเลยวันนี้นะครับท่านมาเยี่ยมพี่น้องมาขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดเลยครับผมในนามตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดเลยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระท่านและให้พระท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินเยี่ยมขอบคุณพี่น้องประชาชนครับพี่น้องประชาชนรอต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีตามซุ้มต่างๆครับพระท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินไปขอบคุณในนาม นะครับพรรคเพื่อไทยให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเลยครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องครองจังหวัดเลยตลอดไปและสนับสนุนพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยตลอดไปครับพี่น้องครับปรบมือดังๆครับพี่น้องครับ ใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหมพี่น้อง
ครับและในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญพระท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ได้มอบของที่ระลึกครับ
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีปรีชา ท่านรัฐมนตรี
ครับครับ
กระทรวงยุติธรรมนะคะท่านสุประชา แล้วก็ท่านสสจังหวัดเลย และพี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกท่านค่ะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ อยากจะมองเห็นหน้าพี่น้องทุกๆคนและอยากจะบอกจากใจว่ายิ่งลักษณ์คนนี้ขอขอบคุณสำหรับทุกคะแนนเสียงที่จังหวัดเลยให้กับพรรคเพื่อไทยค่ะ และเรียนยืนยันพี่น้องว่า วันนี้พรรคเพื่อไทย เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่เคยลืมสิ่งที่เคยสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนเราจะเดินหน้าในการช่วยกันแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ รวมถึงนโยบายต่างๆที่มีหลายนโยบายที่รัฐบาลจะมีการเร่งรัดนะคะในการที่จะสร้างความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้าน SML หรือแม้กระทั่งกองทุนตั้งตัวได้ และที่สำคัญการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้ง ซึ่งเป็นปัญหาภัยวิกฤต และเป็นมหาอุทกภัยที่ไม่เคยลืมเลือน ซึ่งเราจะต้องช่วยกันแก้ไขให้ได้ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในภารกิจที่รัฐบาลจะต้องเข้าไปแก้ไขนะคะ แล้วก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าในเรื่องของ ราคาข้าวนะคะ ก็ได้มีการทำโครงการ รับจำนำข้าวไปแล้วนะคะ ก็ในอนาคตเราก็จะพยายามดูแลเรื่องของสินค้านะคะ ขอเวลารัฐบาลดิฉันจะตั้งใจในการที่จะติดตาม และก็แก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ และในฐานะที่มาวันนี้นะคะ เห็นมีสุภาพสตรีเยอะจริงๆ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ท่านคงจำได้ค่ะ วันนี้นโยบายที่เคยเรียนพี่น้องประชาชนว่า เรามีนโยบายเป็นผู้หญิงจะไม่มีนโยบายสำหรับผู้หญิงได้อย่างไร ก็คือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ วันนี้พร้อมแล้วนะคะ ที่จะขอรับสมัครตัวแทนสมาชิกสตรีทั่วประเทศค่ะ ในการทำงานเพื่อประเทศชาติค่ะนะคะ ก็ขอเรียนเชิญด้วยนะคะ ในการที่จะร่วมในการพัฒนากองทุนบทบาทสตรี ซึ่งกองทุนนี้จะมีวัตถุประสงค์หลักก็คือให้สตรีไทยของเรานั้นได้เข้าถึงแหล่งเงินทุน และที่สำคัญก็ต้องมีกองทุนนี้แหละค่ะ ที่จะร่วมมือกับทุกกองทุนสตรีทั้งหมด ในการที่จะสานต่อและสร้างบทบาทและความเข้มแข็งให้สตรีไทย รวมถึงการช่วยเหลือและกู้ศักดิ์ศรีและความเป็นสตรีของเรานั้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่รัฐบาลก็จะดำเนินการนี้ให้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีปรีชานะคะ ท่านสสเปล่งมณีที่ ที่ได้มีโอกาสที่ดิฉันได้มาพบปะพี่น้องชาวจังหวัดเลยพร้อมกันแบบนี้ต้องบอกว่ามีทั้งความอบอุ่นและความประทับใจ เวลาทำงานแล้วเหนื่อยลงมาเจอกับพี่น้องสิ่งต่างๆนั้นหายไปปลิดทิ้งเลยค่ะก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ก็ถือโอกาสนี้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและเราเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบคุณค่ะ
ปรบมือเป็นการต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ ต่อจากนี้ไปนะครับจะเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีเดินเยี่ยมพี่น้องนะครับเพราะมีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเลยนะครับมาให้การต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีหญิงของเรานะครับ
ครับท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีของเราหน่อยครับ สตรีจังหวัดเลยเข้มแข็งไหม แข็งไหม ใหญ่ไหม ยาวไหม ขอให้แข็งขอให้ใหญ่ขอให้ยาว ปรบมือต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีขวัญใจของพี่น้องชาวจังหวัดเลยครับ ค่อยๆนะครับ พี่น้ององค์กรสตรีพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะครับ ปรบมือต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีขวัญใจของเราครับพี่น้องครับ ครับ ปรบมือต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีขวัญใจของเราครับพี่น้องครับปรบมือดังๆครับพี่น้องครับ
ครับท่านนายก
เบาๆครับพี่น้องครับเบาๆครับพี่น้องครับ
รัฐมนตรี
เบาๆครับพี่น้องครับเบาๆครับ
ครับท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรขวัญใจพี่น้องประชาชนใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหมพี่น้อง โทษจ้าโทษจ้า นี่เลย โทษครับโทษครับ ถอยนะครับถอยนะครับ
มือต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีของเราพี่น้องครับ
ออกจอตลอดไง ดูหมด
ปรบมือต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีขวัญใจของเราพี่น้องครับ นายกรัฐมนตรีขวัญใจของเราคือนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ครับ ใช่เลยใช่เลย
โอเคครับถอยถอย ถอยถอยถอย
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตรขวัญใจของชาวจังหวัดเลยครับขวัญใจของคนประเทศไทยครับ
ถึงแค่นี้พอครับถึงแค่นี้พอ
ปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีของเราหน่อยครับพี่น้องครับ
อยากไปเรื่อยๆนะพี่เปิดกว้างเลยพี่พี่ไปตั้งช่างภาพ ช่างภาพอยากได้ภาพตรงไหนไปตั้งรอเลยแล้วเดี๋ยวเคลียร์ให้
ครับเดี๋ยวเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวดูดารา ดูดารา วันนี้ ขึ้นเข้ามา
ครับปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีขวัญใจของเราครับพี่น้องครับ
โทษครับโทษครับเดี๋ยว
ปรบมือต้อนรับสายมือครับ
นี่ครับต่ำนี่ครับ ครับ
ยาวๆเลยค่ะ
ปรบมือครับพี่น้องครับ
มาบูธนี้เหรอ สายแล้วถึงแล้วนะสุดแล้วสุด นะสุดแล้ว ถึงแค่นี้ยังไงเขาไปอย่างนี้เราต้องเบียดแล้วเขาเบียดหลบนี่ป่ะ เบียดหลบเบียดวันไปสายดิไปสายหลบหลบหลบท่านหลบท่าน หลบหลบ อ่า ดู
ไม้ระวังรั้วล้มระวังรั้วล้ม
ระวังสายโอ้ยจ้า โอ้ยจ้าเดี๋ยวต่อ
ผมไม่นี่ไปเล่นก่อนหรอ ไม่แกเอาแต่การไปเล่นก่อน
โอ้จอ
ซ้ายมือครับปรบมือดังๆครับพี่น้องครับ
เมืองเลยของดีดาตื่นท้องที่เป็นคลื่นทะเลภูเขา อากาศหนาวสุดในสยามมีดอกไม้งามตั้งสามฤดู ถิ่นนี้มีมากคำหวานข้าวสารก็ขาวลูกสาวก็สวยภาษาเลยละว่ามวนดีด้วยภาษาเลยละว่ามวนดีด้วยบ้านเมืองวิวสวยคนรวยน้ำใจ